เดี๋ยวซื้อเสื้อใหม่ให้เอาเปล่า ครับ
คุณไพศาลล่ะครับ ผลจากการตรวจคุณเป็นมะเร็งครับ
มะเร็ง
ลูกเมียลำบาก แต่ถ้าคุณทำประกันชีวิตพร้อมความคุ้มครองเพิ่มเติมเราจ่าย
เอากางเกงด้วยไหม
และถ้าเป็นโรคหัวใจอีก เราก็จ่ายอีก แล้วถ้าคุณไตวายอีก เราก็จ่ายอีก ครับ เมืองไทยประกันชีวิต แต่ถ้าเป็นโรคสมองอักเสบอีกอะ เราจ่ายอีก ใหม่เมืองไทยยิ้มไม่หยุดคุ้มครอง4กลุ่มโรคร้ายแรงจ่ายแล้วจ่ายอีกสูงสุด 400% เมืองไทยประกันชีวิตโทร 1766